เอ้า เบิ้งผู้เฒ่าฟอดเด้อผู้เฒ่าฟอด สุดยอดสุดยอด หัวหน้าเก้าผมหัวหน้าเก้าผม ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาสวดสวดให้พี่เพียมใจหน่อยเร็ว
โอ้ยจะเป็นดีหลายอาจารย์นักดนตรีข่อยไหมขนาดมาพอกันเที่ยวแรกและกับแฟนๆก็ขอขอบคุณหลายๆนะคะที่ให้การต้อนรับกับพิมพ์ใจเป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะก็ขอมามื้อนี้นะคะทำบุญทำกุศลขอให้
โอ้ย สุดยอดสุดยอด ครับ
บุญกุศลหนุนส่งส่งพี่น้องนะคะให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกทุกท่านนะคะ
ครับผม
พิมพ์ใจเองก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
ปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้จะได้พบกับนักร้องฝรั่งแล้ว ที่ท่านรอคอยอยู่นะครับ เพราะว่าเขาเป็นนักร้องดาวรุ่งปีนี้ผมมั่นใจนะครับว่าสงกรานต์นี้ต้องดัง ที่ลง อะไรนะเขาเรียก TikTok ไปเนี่ยนะครับดูประมาณเจ็ดหมื่นแล้วนะครับ มิสเตอร์พอลลอนดอนนะครับฝรั่งสีเข่ากับปากสีดาผ้ามวลครับ มองได้พ่อไปแล้วครับเอื้อยผมครับพี่พิมพ์ใจเพชรพลันชัยเมื่อก่อนผมกับพรศักดิ์นี่อยู่ด้วยกันกับพี่เขา กับเฉลิมพลนะครับอยู่วงเดียวกันนะครับ หลังจากนั้นอาจารย์ภาคภูมิก็ไปอยู่ยุโรปนะครับไปได้เมียฝรั่งว่าท่านจะไป ก็เลยได้ลูกน้องฝรั่งมาปั้นครับเอาปรบมืออีกครั้งหนึ่งให้มิสเตอร์พอลลอนดอนครับ อันนี้นะครับท่านท่านกำลังรอคอย ฮะ เอา จะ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  พอลลอนดอนพอลลอนดอนเอาทักทายแป๊บหนึ่งทักทาย เอาทักทายสวัสดีเอาเอาเอาพอพอประมาณน้องไม่ต้องมาพูดมากเพราะเขาฟังไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว
ครับ
อ่ะพูด
<laughs> สวัสดีครับ Okay. Yeah, please.
ฮัลโหล อ่ะมันพูดไม่เป็นไม่เป็นไรขึ้นเลยอย่างนั้นขึ้นเพลงฝรั่งสีข้าวมา ฝรั่งสีเข่าฝรั่งสีเข่าครับตอนนี้กำลังได้รับความนิยมมากๆเลยครับ อ่าเสร็จงานนี้ผมก็จะพาไปวัดหลวงพ่อมาร์กแล้วนะครับ โอ้ฝรั่งสีเข่าเร็วเอามาฟ้อนให้มิเตอร์ได้เร็ว ผู้ใดอยากให้ที่ไผ่รางวัลก็ให้เด้อครับ ฝรั่งทุกฝรั่งทุก
Ladies and gentlemen,
ยับ
ladies and gentlemen สวัสดีแฟนๆพี่น้องหมู่เฮา
ยับยับ ยับ ยับ ยับ
มื้อนี้มีระวังมาเล่ามื้อนี้มีระวังมาเล่าพี่น้องหมู่เฮาจงตั้งใจฟัง จงตั้งใจฟัง ฟังเด้ ครับครับ โดยคอยชื่อมิสเตอร์โพมาจากลอนดอนประเทศอังกฤษได้เมียชื่อว่าสมจิต ได้เมียชื่อว่าสมจิตลูกพ่อใหญ่สิลูกแม่ใหญ่มีคุยเป็นเจ้าคนลงสีอยู่ที่นี่บ้านน้องนาคำสีขาวเอาหำสีขาวคุยเอาแต่หำเอาหำไปไว้เกียหมู
สีขาวคอยเอาแต่หับ เอาหับไปไว้เกียมหมู เอาไปเกียมหมู
เอาไปเกียหมู
ผมว่าเพลงนี้จะดัง
สีขาวโบสีขาวโบสีขาวโบสีสีขาวโบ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 สีสีขาวโบ เลี้ยงสีนี่คอยสีกันเลี้ยงสีนี่คอยสีกันสีลันลันสีน้ำน้ำแต่คอยคู่ไว้ได้หำเจ้าสนไว้ได้หำยาสูนหำเดียวหำสิมูนเดียวหำสิมูน
ขนลุกขนพอง นี่คือเพลงฝรั่งสีเข่าครับ ขอบคุณนะครับใครจะให้มิสเตอร์พรนะครับก็ไม่เป็นไรเพราะมิสเตอร์พรตั้งใจมาทำบุญนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ ครับ โอ้
เอาขอบคุณด้วยความจริงใจด้วยครับใครจะให้
ขอบคุณครับ
รางวัลมิสเตอร์พรก็เชิญนะครับ
Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, สวัสดีแฟนๆพี่น้องหมู่เฮาเมื่อนี้มีระวังมาเล่าเมื่อนี้มีระวังมาเล่าพี่น้องหมู่เฮาจงทางใจฟัง จงทางใจฟั
จงตั้งใจฟัง
ง
เฮ้เฮ้เฮ้
ฟังเด้อ
พูดแล้วพูดนะ
โดยคอยชื่อมิสเตอร์โพมาจากลอนดอนประเทศอังกฤษ
โอ้ย
ได้เมียชื่อว่าสมจิต
ฝรั่งหลงโคก
ได้เมียชื่อว่าสมจิตลูกพ่อใหญ่สิลูกแม่ใหญ่มีคุยเป็นเจ้าคนลงสีอยู่ที่นี่บ้านน้องนาคำ
เฮ้ย
สีขาวเอาหำสีขาวคุยเอาแต่หำเอาหำไปไว้เกียหมู เอาไปเกียหม
พูดแล้วพูดนะเฮู้ ย
สีขาวโบสีขาวโบสีขาวโบสีสีขาวโบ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 สีสีขาวโบ
โอ้ย ปวดแต่ว่า พูดแล้วน่ะ
เลี้ยงสีนี้คอยสีกันเลี้ยงสีนี้คอยสีกันสีลันลันสีน้ำน้ำแต่คอยโขไว้แต่หำอย่าเสแล้วจงไว้แต่หำอย่าสูนหำเดียวหำสิมูนเดียวหำสิม
พูดแลู้วน่ะ
น
อ่ะฟอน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 เร็วฟอน เว้ยฝรั่งหลงโคก ฝรั่งหลงทีบ อ่ะปรบมือมิสเตอร์พรด้วย
ครับขอบคุณครับ
สุดยอดสุดยอด อ่ะเอาอย่างนี้เดี๋ยวจะให้ร้องอีกสักเพลงแต่แต่จะไปขอเพลงอื่นเด้อ อ่ะตอนนี้เพลงที่สองคือเพลงหมากสีดาผ้าม้วนครับ ผมอัดให้สองเพลงเท่านี้แหละคนเนี้ยวันเนี้ยเดี๋ยวเนี้ย หมากสีดาผ้าม้วนครับ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบโอ้ยหลวงพี่ไปหอมยิ้มปุ๋ยยิ้มปุ๋ยอยู่ ลูกศิษย์หลวงพี่ใบหอม
สวัสดีครับคุยเป็นปักสีเดิมมุน
พูดแล้ว
มาติงกอนกอนดอนดอนนาเลาะเฮโยโยยอนยอน ครับแม่ปักหำเต้นนำนำเป็นตะสะออนมิวสิกเป็นตะฟอนคุยกับเมลอยอนใส่กัน
เธอเธอ
มันนี่มีบุญปันเฮาข้าวมีรถแห่พอได้ฟังพิงสาวแลลอยไปสาวสมน้อย
พูดแล้วเพื่อนนะ
ส่วนแมรี่นั่นเต้นเต้นใส่เต้นเอาอ้อยไปหัวผู้เบาสมน้อยคุยกันเลย
รู้จักฮอดเพลงสาวแหล่
ซุนคิงผู้สาว กินเหล้าขาวกับสัตโต โอ้แซ่บหลาย กินเหล้าขาวสับขาโต ปาที่เรา มวนเอลีสาวสำน้อย เซ็กซี่ เอียจับจีกินแกลมเหล้าขาว และอตจาสีเดทางเมาทันหักไม่คุยกับเมาคักคักทันเฮือกอีโบสาว
พูดแล้วเพื่อนนะ พูดแล้วลูกเล่น
โคปักสีดาโคลาละตัวโมเฮายมแพ้ละตัวละเขาโคละมาเจ้า คอยเสียเมียนอ
พูดแล้ว ขี่เมียนอนว่าท่านเพื่อนนะ ขี่เมียนอนอย่างเดียว ขี่ยืนมาเป็น โอ้ยฝรั่งหลงที่ มันคือมวลแต่ละหำ โอ้ยปั้นคนถึงแล้วเด้อบัดนะพี่น้องเลย ที่พาอาจารย์รวยแล้วเด้อบัดนี่
กินเหล้าขาวกับสัตโต โอ้แซ่บหลาย กินเหล้าขาวกับสัตโต ปฏิโต มวนอิลีสาวสำน้อย เซ็กซี่
แล้ว
อยากจับจีกินแกลมเหล้าขาว และอตุจาสีเดทางเมาทันหัก
โอ้ยลิ้นไหม พูดแล้ว
ไม่คุยกับเมาคักคักทันเอื้อกอีโบส ตัวปักสีดาโคลาลาตัวโมเฮายมแพลาตัวลาวขาวคูลมาเจ้า คอยเสียเมนอน
กูแล้วนะ โอ้ย
แม่จ๋า
ฝรั่งตาเปียกไอ้น้อง
บะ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 ไปนอน ครับ
ปรบมือให้มิสเตอร์สักครั้งหนึ่งนะครับ โอ้ย มันคือโผดแต่ว่ามันร้องได้สองเพลงที่นี่แหละครับให้ร้องอยู่เท่านี้ก็ร้องไม่ได้จะขอชลาล่าป้าป้าแบ็คซิปเปอร์แมนอะไรมันร้องไม่ได้หรอกคนเนี้ยร้องไม่ได้ร้องได้แต่สองเพลงพาไปจังหวัดเลยนะครับให้ขึ้นสี่รอบครับร้องสองเพลงสี่รอบเป็นแปดครั้งนะครับ
ขอบคุณครับ
เพราะว่าเขาขอเพลงอัฟฝรั่งหน่อยมันมีนักดนตรี